การเดิน ธุดงค์ธรรมใจในคราวนี้สำคัญมากนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่หลวงพ่อก็ตั้งใจมา ยาวนาน ยาวนานพอๆกันแหละ กับการ สถาปนา เส้นทางอนุสรณ์สถานอะไรต่างๆนะจ๊ะ การที่จะอัญเชิญรูปหล่อทองคำนี้ไป คิดมานานว่าอยากจะหล่อหลวงปู่ ด้วยทองคำ แล้วก็อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็ประมาณสัก ไล่ๆกันนะจ๊ะ20 กว่าปีนี่แหละ ก็คิดมานาน แต่กว่าจะมาทำบรรลุเป้าหมายก็โออายุ ป่าก็ไปตั้งเยอะแยะแล้วนี่ เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็อยากได้บุญเยอะทีเดียว ครูไม่ใหญ่เนี่ยอยากจะได้บุญเยอะจริงๆแล้วอยากจะไปเดินด้วยตัวเองนะ แต่ว่า ต้องถามหารือกับขาก่อนเนาะ ขาเขาบอกว่าอยู่ที่วัดแต่ดีแล้ว <laughs> ให้นั่งหน้า DMC นี่เนาะ แล้วก็ให้มีเสียงสักหน่อยก็จะดี <laughs> ก็เอาก็ไม่ขัดใจกันเนาะ แต่นี่นะลูกขโยมต้องไปกันเยอะๆนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะต้องเป็น ต้นบุญต้นแบบที่ดีให้กับขโยมทั้งหลาย ชาวพุทธทั้งหลายนะจ๊ะ สองข้างทางแล้วก็ที่เขาอยู่ในรถด้วย ถ้าหากว่าวันนั้น เราทำให้ดียิ่งขึ้น กว่าวันที่เราได้ ไปสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์นี่นะจ๊ะ เราจะหยุดรถได้ทุกคันเลย เนี่ยนะจ๊ะเพราะว่าผู้ที่อยู่บนรถนั้นเกิดกุศลศรัทธานะ อยากจะมาโปรยกุหลาบกับเรา เราจะยอมให้รถติดสักวันหนึ่งด้วยความปลื้ม อย่างนี้นะ